กลับมาชมหมอความมหาชนกันต่อในเบรกที่สองนะครับเบรกนี้เราจะคุยกันหน่อยถ้าเกิดเป็นคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยแล้วเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นวิธีการจะดำเนินเรื่องให้เร็วที่สุดและตามเงินของคุณให้กลับมาเร็วที่สุดควรทำอย่างไรเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนโดยเฉพาะอย่างอย่างคุณเอเนี่ยเขาก็มีความเป็นกังวลณเวลานี้ก็มีความเป็นกังวลว่าเงินจะได้คืนเมื่อไหร่จะได้คืนครบหรือไม่ครับคุณโกศลวัฒน์ครับ
ครับ อันดับแรกอย่างที่บอกนะครับ รีบแจ้งธนาคารให้เร็วที่สุด
ครับ
เมื่อรู้ตัวแจ้งทันทีครับ เพื่อให้ธนาคารอายัดบัญชีทั้งหมด
อืม
หลังจากนั้นแล้วนะครับ ติดต่อธนาคารครับ เพื่อขอคัด statement ของเราที่เราหลักฐานการโอนทั้งหมด
ครับ
เนื่องจากว่าจะได้ไปประกอบครับ วันที่เราจะไปพบพนักงานสอบสวนเนี่ย
อืม
นะพนักงานสอบสวนเนี่ยถ้าให้เขาไปตาม statement เองหรือเองอาจจะเสียเวลา
ครับ
อะไรที่เราเป็นผู้เสียหาย
แล้วรวมหลักฐานได้ก็เอามาเลย
สามารถช่วยกันทำงานได้หลักฐานที่เรารวบรวมนี่คือการโอนเงิน
ฮะ
statement บัญชีมา ส่งให้พนักงานสอบสวนเลยครับเซ็นรับรองสำเนานะเพื่อให้เขาไปประกอบหลักฐาน
เออ ครับ
เพื่อจะไว้ดำเนินการทำสำนวนคดีให้รวดเร็วที่สุดแล้วไปอายัดเงินระยะยาวนะครับเพราะว่าธนาคารอายัดชั้นต้นเนี่ยเขาเขียนไว้แล้วว่าไม่เกินเจ็ดวัน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นวันวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เราต้องช่วยกันทำงานแล้ว
ครับ
ถ้าพนักงานสอบสวนเขาไปตามเองบางทีอาจจะช้าเราช่วยเขาตามเลยครับ
ครับ
อันนี้คือผู้เสียหายก็ใส่ใจที่จะรีบแก้ไขปัญหาชีวิตให้ตนเอง
ครับ
ขณะเดียวกันนะครับ หน่วยงานตำรวจนะธนาคารก็ได้โปรดครับ ถ้าเราพร้อมใจกันร่วมใจกันดูแล ธนาคารดูแลลูกค้าพนักงานสอบสวนตำรวจดูแลประชาชนนะครับ
ครับ
เราจะสามารถ ปราบปรามหรือระงับความเสียหายกับวิกฤตของแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือแก๊งที่หลอกลวงเงินออนโอนเงินออนไลน์ตอนนี้ได้เป็นอย่างดี
อืม ครับ
กฎหมายจะมีประสิทธิภาพขึ้นนะครับถ้าพวกเราช่วยกันดูแลช่วยกันใส่ใจตั้งใจทำงานกันให้ดีที่สุด
ครับ ครับ
สำนักงานอัยการสูงสุดก็ยินดีครับที่จะสนับสนุนในทุกรูปแบบนะครับ อย่างที่วันนี้คุณลุงมา เอ่อมาพบเราเราจะให้ความรู้ว่าต้องเดินต่อยังไง หรือแม้กระทั่งแนะนำว่ารีบไปช่วยคัดเอกสารต่างๆ เพื่อส่งให้พนักงานสอบสวนให้เร็วที่สุดครับ
ครับแล้วคุณเอครับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่เดินทางเข้ามาให้สำนักงานอัยการที่ช่วยเหลือคดีนี้ให้มีความคืบหน้าเร็วขึ้นกว่าเดิม
ครับ คือตอนต้นเนี่ยตอนเดินเดินทางมาเนี่ยเรามาสอท
ครับ
นะครับก็สอทสองเนี่ยในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็มีเวลาอยู่ก็พอดีเพื่อนก็แนะนำว่าควรจะมาติดต่อที่สำนักงานอัยการสูงสุดด้วย
อืม
คือแนะนำเลยมาให้ท่านมาหามาหาท่านโกศลวัฒน์
ครับ
นะครับ ผมก็ เข้ามานะครับ ก็มา มาคุยกับท่าน ท่านก็บอกว่า คดีอย่างนี้ก็มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ท่านก็จะแนว ดำเนินการประสานงานช่วยเราในทางที่ในทางคดีด้วย นะครับ แล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกในสิ่งที่เป็นไปได้นะครับทางคดี
ครับ
ก็ได้รับความสะดวกเยอะครับนะครับ
เบาใจขึ้นไหมครับจากจากเดิมฮะ
ก็เบาก็เบาใจขึ้นนะ
แต่ก็ยังมีความกังวลอยู่
ก็ยังความกังวลเพราะว่า มันมันยังเป็นเรื่องที่คิดว่าต้องใช้ใช้เวลาในการดำเนินการอีกนานนะครับ
คือตอนนี้ยังคุณผู้เสียหายเนี่ยครับคุณพี่ยังไม่รู้ว่าเราจะอายัดเงินไว้ได้เท่าไหร่ในบัญชีซึ่ง
ครับเพราะเพราะตามกรอบกรอบเวลาเนี่ยเจ็ดวันเนี่ย
ได้ดำเนินการแล้ว ครับ
คิดว่ากว่าจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยต้องใช้เวลานานกว่านั้นถูกไหม
ตอนนี้อายัดไปแล้วนะครับ
ฮะ
อายัดไปแล้วฮะเพียงแต่เรายังไม่ทราบว่าเราอายัดไว้ได้เท่าไหร่
ฮะ อ่า
ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวพนักงานสอบสวนกับธนาคารก็จะได้ดำเนินการกันต่อไป
ครับก็เป็นเรื่องของการที่จะต้องประสานกันเพื่อให้คดีมันเร็วขึ้นต่อไป
ธนาคารก็ ใช่ครับ ใช่ครับคือความร่วมมือที่ทุกหน่วยงานต้องร่วมกันทางกฎหมายครับเจ้าหน้าที่ตำรวจธนาคารนะฮะตำรวจดูแลประชาชนธนาคารดูแลลูกค้านะครับกฎหมายจะมีประสิทธิภาพแล้วเราจะหยุดความเสียหายให้ผู้เสียหายต่างๆที่ถูกหลอกลวงได้จริงครับ
ครับ แต่นี่ก็ต้องชื่นชมผู้เสียหายนะครับที่เขารู้ตัวปั๊บเนี่ยเขาก็ดำเนินการตามหนึ่ง สอง สาม สี่เลยแล้วทำให้ หลักฐานชัดเจน
แล้วก็ต้องขอบคุณด้วย ที่มาเปิดข้อมูลให้ประชาชนได้ทราบจะได้ไม่เป็นเหยื่อจะได้ไม่ถูกหลอกนะครับเพราะว่ากระบวนการที่เขาหลอกเนี่ยรายละเอียดที่ให้ผมดูเนี่ยเนียนมากๆเอกสารในเว็บเนี่ยผมดูแล้วเหมือนซื้อขายจริงๆเลยครับมีการโอนกันจริงมีการเคลื่อนไหว
ครับ ครับ อืม
ดูแล้วน่าเชื่อถือครับ
และสำคัญที่สุดพอไปดูหลักฐานจริงๆเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับมิจฉาชีพเนี่ยเขาหลอกผู้เสียหายของเราเนี่ย โอนเงินแต่ละครั้งเนี่ยเป็นบัญชีม้า
ครับ
เห็นไหมคือเนี่ยมันกลับมาจุดเดิมเลยคุณโกศลวัฒน์ที่มีการเปิดบัญชีม้าแล้วเป็นความพงความผิดคุณก็ยังไปเปิดการสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นชื่อของคุณเนี่ยมาอยู่ในในคดีนี้แล้วนะ อันนี้ก็ต้องตามเรื่องกันต่อไปว่าบัญชีที่ทางผู้เสียหายโอนไปเนี่ยเป็นบัญชีจริงหรือเป็นบัญชีม้าแต่ถ้าเกิดว่าสื่อไปแล้วเป็นบัญชีม้าแล้วคนนั้นเต็มใจเปิดเรียบร้อยเหมือนกัน
ก็โดนดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่วันนี้นะครับเปิดบัญชีไว้นะรู้ตัวไม่รู้ตัว
ครับ อืม
รีบใส่ใจดูแลตัวเองนะครับถ้ารู้ตัวว่าเป็นบัญชีม้ารีบไปปิดเองครับถือว่าท่านระงับนะไม่ร่วมกับขบวนการบัญชีม้าเพื่อจะหลอกลวงประชาชนนะครับแต่ถ้า รู้ตัวก็รีบปิดครับไม่รู้ตัวก็รีบตรวจครับถ้ารู้ว่าบัญชีเราที่เปิดไปให้เขาถูกหลอกเป็นบัญชีม้ารีบปิดซะเองเช่นเดียวกันครับเพื่อระงับความเสียหายเวลาท่านถูกแจ้งความดำเนินคดีกลับมานะครับ
ครับ
จะได้แจ้งครับว่าเราไปปิดแล้วนี่คือการบรรเทาความเสียหายอย่างน้อยเมื่อดำเนินคดีมันจะได้เป็นหลักฐานนะในการบรรเทาโทษนะครับต่างๆที่จะสามารถสอบสวนหาความจริงต่อไปได้ครับ
จริงๆแล้วคดีแบบนี้มันเกิดขึ้นในสังคมเยอะมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเงินที่มีการหลอกโดยมิจฉาชีพซึ่งมิจฉาชีพก็มีการเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาให้มีความแยบยลไปเรื่อยๆเหมือนกับว่ายิ่งเรารู้ทันเขาเท่าไหร่เขาก็ยิ่งมีการที่จะใช้วิธีการหลอกล่อเราให้เสียตังค์มากไปกว่านั้นคุณโกศลวัฒน์มีอะไรอยากจะเตือนพี่น้องประชาชนไหมเพราะว่าบางบางบางส่วนกระบวนการเนี่ยเอาพูดตรงว่าอย่างแชร์ลูกโซ่อย่างเงี้ยถ้ามีคนหนึ่งได้กำไรแล้วต้องไปเชิญอีกคนหนึ่งมาร่วม
ครับ
เป็นเหมือนดาวไลน์อันนี้มีความผิด
ครับ เหมือนแม่ข่าย
อ่า
แม่ข่ายแม่สายถ้าไปชวนเข้ามาเนี่ยนะครับปัญหาเวลาเกิดคดีขึ้นเนี่ยมันจะตามมาอีกแล้วว่าเอ๊ะเราร่วมไปหลอกกับคนอื่นด้วยหรือเปล่า
อืม
นะแล้วก็กระบวนการที่หลอกลวงเนี่ยก็จะบอกท่านว่าท่านไปชวนคนอื่นมาลงทุนกับเราด้วย
อืม
ถ้าท่านไปแจ้งความตำรวจก็ต้องเอาผิดท่านด้วย
ครับ
ทำให้ตัวท่านไม่กล้าแจ้งความอีก
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่แนะนำนะครับวันนี้ถ้าถูกหลอกแล้วไม่มั่นใจนะครับ นะดูบัญชีนะครับรีบอายัดบัญชีก่อนเลยหรือไม่งั้นวิ่งเข้าไปหาอัยการคุ้มครองสิทธิ์ใกล้บ้านท่าน
ครับ อืม
มีหนึ่งร้อยสิบเจ็ดสาขาทั่วประเทศนะครับเข้าไปเปิดให้เขาดูเลยว่าบัญชีอย่างนี้เชื่อได้ไหมจะถูกหลอกไหมเขาจะได้ช่วยท่านคิดช่วยท่านดูในกรณีที่ท่านไม่มั่นใจนะครับแต่ถ้ามั่นใจแล้วอันดับแรกแนะนำครับแจ้งธนาคารอายัดเงินทันที
อืม ครับ
อายัดบัญชีทันทีนะครับแล้วค่อยไปแจ้งความตำรวจแล้วแจ้งตำรวจก็ไปได้ทุกโรงพักทั่วประเทศนะครับกฎหมายเขียนอย่างนั้นนะครับดำเนินการได้เลยเพื่อหยุดความเสียหายของเราไว้ก่อนกรณีนี้เห็นได้ชัดนะครับว่าคุณพี่ผู้เสียหายเนี่ยช่วงแรกลงทุนไปแล้วได้กำไรถอนเงินได้ด้วย
ครับ อืม
พอถอนเงินได้ด้วยเป็นใครใครก็เชื่อ
อืม
นะครับแต่อยากฝากครับว่ากระบวนการหลอกลวงวันนี้เนี่ยเขามีการแนบเนียนนะสร้างสิ่งที่น่าเชื่อถือมีการโอนเงินคืนจริงกำไรจริงนะครับอันนั้นคือการหลอกล่อให้ลงทุนมากขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
นะมันก็คล้ายๆแชร์ลูกโซ่ในอดีตนะครับใครลงช่วงแรกได้ครับแต่พอลงต่อมาปุ๊บไม่ได้แล้วเพราะเขาจะหมุนไม่ทันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องขอบคุณครับที่มาให้ความรู้เพื่อให้ประชาชนเนี่ยไม่ถูกหลอกนะครับสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิช่วยเหลือประชาชนตามกฎหมายเนี่ยเราก็ยินดีนะครับที่จะช่วยประสานงานช่วยติดตามคดีช่วยติดตามความคืบหน้าแล้วก็ต้องขอคุณขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับพันตำรวจโทอภิชาติที่พบประชาชนเห็นเดือดร้อนท่านมีน้ำใจรับเรื่องไว้ทันทีเลยนะครับชื่นชมข้าราชการที่ใส่ใจดูแลประชาชนครับ
อืม อืม วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าจะเป็นภัยสังคมมากๆที่วันนี้ผู้เสียหายของเรามาถ่ายทอดให้ฟังกัน แล้วก็มาเตือนใจคนในสังคมว่าเวลาที่คุณจะลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยคุณเห็นได้ชัดเจนว่าเวลาที่กำไรมันเพิ่มมากขึ้นเกินกว่าที่คนส่วนใหญ่ทั่วไปเนี่ยคือรับได้เนี่ยมันกำไรมันเกิน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องให้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นการหลอกลงทุนหรือเปล่านะครับวันนี้คุณอยากจะฝากเตือนภัยอะไรกับสังคมของของเราไหมครับที่ทุกวันนี้มิจฉาชีพเยอะเหลือเกินครับ
ปัจจุบันเนี่ยใช่ครับมิจฉาชีพเยอะแล้วก็จ้องจ้องมองเงินในกระเป๋าของผู้ชมทุกๆท่านนะครับ
ครับ
ถ้าท่านคิดว่าการทำธุรกรรมใดๆเนี่ยมันได้เงินมาโดยง่าย
อืม
ท่านต้องระมัดระวังตัวไว้เสมอ
ครับ
นะครับ การทำธุรกรรมที่มีการโอนเงินอย่างในกรณีอย่างนี้นะครับ ก็ต้องก็ต้องผมเท่าที่ได้ได้รับบทเรียนมาคือว่าถ้าเป็นการโอนเงินไปสู่บุคคลในขณะที่เราทำธุรกรรมกับทางบริษัทเนี่ยถ้าเป็นชื่อบุคคลเนี่ยโดยมากก็จะเป็นบัญชีม้า
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านก็ต้องเรียนรู้ว่าการทำธุรกรรมของท่านมีการโอนเงินเนี่ยมันเป็นโอนเงินไปที่ไหน
ครับ
นะครับ ถ้าโอนเงินไปถ้าท่านรู้สึกว่ามันผิดปกติ ท่านอาจจะต้องมาทบทวนตัวเองแล้วท่านทำอย่างนี้มันจะถูกต้องหรือไม่
ครับ
นะครับ
คุณกุศลวัฒน์ครับ มีอะไรอยากจะทิ้งท้ายในเบรกนี้ไหมครับ
ครับก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับว่าคุณพี่ผู้เสียหายบอกเนี่ยนะเพราะว่าเงินที่โอนไปเนี่ยครับสิบสามล้านเนี่ยเข้าบัญชีชื่อบุคคลธรรมดาทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือข้อสังเกตที่คุณพี่ได้บอกนะครับว่าเราต้องช่วยกันคิดต้องช่วยกันเอ๊ะต้องช่วยกันระวังสงสัยนะครับพี่น้องประชาชนวันนี้ใครทำอยู่เจออย่างนี้นะครับรีบครับตรวจเลยอายัดบัญชีทันทีนะครับเพื่อให้หยุดเงินหยุดความเสียหายเราไว้ครับ
อืม อืม ครับ ครับอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะครับผู้เสียหายของเราด้วยนะครับที่มาร่วมดำเนินรายการร่วมกับรายการของเรานะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ส่วนช่วงหน้าท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมีเรื่องราวที่น่าสนใจในรายการหมอความมหาชนในเบรกที่สามกันต่อช่วงนี้พักครู่เดียวครับ